วันนี้อุ๊ยเดี๋ยวแป๊บบอกเสียงดังแน่ๆเลย เดี๋ยว วันนี้นะฮะ เสียงดังไหม วันนี้เราอยู่ในเกม ชื่อเกมอะไรนะ Prop อะไรนะ Prop versus Hunt อะไรสักอย่าง หรือว่าเกมซ่อนแอบนะฮะ คือเกมนี้ทำไมผมมาเล่นเกมนี้รู้ไหม เพราะว่าเพื่อนให้มาเล่นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะอัดเกมอะไรดีเนี่ย เพื่อนก็แนะนำเกมนี้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเล่นยังไง เฮ้ย ไม่ใช่ รู้ว่าเล่นยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็ไปฝึกมาแล้ว โอเค เริ่มเกมดีกว่า เมื่อกี้มือเผลอไปกด เริ่มเกมเลย เมื่อกี้ไป ตอนแรกไปเล่น tutorial มา ก็ดีหน่อย ถึงเล่นเป็นละ มา ถึงเวลาเล่นหา หาแป๊บนึง เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ฉันได้ยินนะ ปาแม่งก่อนเลย ปาแม่งก่อนเลย เฮ้ย ปาทำไมวะเมื่อกี้ เปลืองนี่หว่าไอ้เปลือง อยู่ไหน มานี่ สิ่งของเล็กๆ มันก็ต้องหาตามซอกเยอะๆเฮ้ยยังไง เอ้ย โอ้ เร็วๆเร็วๆดิ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปเอามาเร็ว ไปเอามาเร็ว เสียงมันเหมือนอยู่ใกล้ๆนี่ เมื่อกี้มันคือตัวอะไร เฮ้ย เออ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 ไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่ อืม ฉันเห็นอยู่นะว่ามันมีขวดน้ำ เออ นั่นไง เมื่อกี้คืออะไร เออเออขึ้นไปอยู่ไหนเนี่ย เร็วๆ เวลาจะหมดแล้ว พวกนี้แอบเนียนจริงๆเลย เฮ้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 อยู่ไหน เปิดดังๆเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย เอ้หนึ่งตัว ได้ยินอยู่นะ อยู่ตรงไหน โอ้ ไม่แพ้แล้ว ทำไม
โอนก็โอนกันหมดแล้วนะลูก แล้วครูก็โอน
โอ้เย่
โอนค่าวัคซีนมาแล้วนะคะ แล้วหนูก็เอาใบนี้ไปให้คุณครูนะคะลูก
มาเปลี่ยน โอ้โห คนซ่อน เนียนมากเลย เจอ เชี่ย
สามสี่ทับอะไรนะลูก
อุ้ยอุ้ย Why you will cat oh fuck man อะโถไม่เป็นไร กูเอาอีกอย่างได้ มีใครเห็นนะ คงไม่มีใครเห็นหรอกนะ ไม่มีใครเห็นหรอก เออ อย่านะ ตรงนี้คนเยอะด้วย ไปดีกว่า ไปดีกว่า
ที่ได้โอนเหมือนเดิมของลูก ย่าเอาเก็บ
นี่นี่มันต้องเนียนแบบนี้ เฮ้ย มีคนอยู่นั้น ไม่เห็นข้าหรอก
ไปเอากรรไกรมาสิ มีเปล่า โอ้ ครูอยู่ปหกทับอะไรปหก
ปหกทับสาม
เออใช่เหรอ
โอ้ แอบเนียนเนียนที่สุดแล้วตรงเนี้ย ยังไงจะรอดจนไหม
ไหนแม่
นี่โอกาสสุดท้ายแล้วนะ
มีป่ะลูก
เกิดไม่ได้แล้วอีกรอบหนึ่ง ถ้าตายรอบนี้ก็คือเกิดไม่ได้
แม่ยังไม่ได้เซ็นเลย
อยู่ให้ได้นานที่สุดก็พอ ตอนนี้เราได้แต้มแค่หกเอง คนอื่นเข้าไปเงียบหมดแล้ว
มีป่ะ
เฮ้ย เออ ไปแล้ว
ครูครูวิชาเสร็จยัง ฮะ เสร็จไหม
เสร็จสิ
ไหนมาให้แม่ดูสิ
โอ้ยโอ้ no โอ้ no
Chanasorn
โอ้ no โอ้ โอ้ shit shit แก นี่แน่ นี่นี่นี่เอานี่ เอานี่ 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 เอานี่
โอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วลูก
อ่ะ เฮ้ย เออ ต้องเล่นอย่างนี้ อ่าบรา
ตอนนี้ไป
โอ้จะสปาได้อีกหนึ่งรอบแป๊บหนึ่ง เล่นในนี่ก่อน ต้องการนี่เพิ่ม
อันนั้นของ Chanasorn ไหมดูสิ
What's up, guys? Check out this new game I've been playing. Ooh, that was awesome.
โอ้ครูเอา นี้ใส่กล่องให้คุณครูลูก
That was nuts. Oh, this is pretty cool.
เอาไปให้คุณครูนะแม่โอนเงินเสร็จแล้ว
Nice.
อันนี้เอิญเอา
Oh, that was crazy. That was awesome. He must have no life. Woo, we did it! Trust me, this is my job. This game is super easy to learn, but super tough to master. That's how good this is.
Check out all this cool stuff. I mean, look at that. That's awesome. Like, look at this one. Yeah, that's pretty cool. This is all I do. Download now.
เดี๋ยวชมตอนเช้าได้ไหมอ่ะ
เสียงดังมากเลย โอ้ได้เล่นเป็นคนละรอบนี้ อืมเฮ้ยนั่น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  ไปไหนนั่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 น ไปไหน นู่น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  ไปเด้งขึ้นไปเออ ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเองเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เหรอ แล้วปาระเบิดเออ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  I'm sorry you อืม time to die เฮ้ยมานี่มานี่อันนี้ อ่าฟ้าเอ้ยรีบขึ้นมันจะชนะอีกแล้ว แกนะ อ๋อเย็นเย็นกันเหรอ อืมเบอร์เกอร์มันมีสองอันจริงหรือเปล่านะ อืมห้องน้ำไม่มี ไม่มีเลย หายไปไหนเนี่ย เออเกิดกันมาเยอะๆเวลาเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเออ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  I thought I saw you เองหรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้ย เอ้ย นั่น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  เอ้ย เอ๊ะ โอ้ได้ยี่สิบเอง ทำไมเราได้น้อยวะ เออ ตาย ยืนนิ่งๆ อีกตัวหนึ่งเหรอ ตอนนี้ อยู่ไหน เออ นี่ ขึ้นไป นี่มันชอบแอบสามซอกมุม เออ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 เบรอไงโอ้โห อยู่นั่นตัวหนึ่งโอ้โถเอ้ย อ่ะ เราก็ยังได้ เฮ้ย เราจะไม่เอา เราควรเอา แฮมเบอร์เกอร์ เราควรเอาแฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ยเฮ้ย no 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 โอ้โห แม่งยิงดูแม่งยิงสิ เอ้ย เอ้ย จุกสเต็ปจุกขั้นเทพมานี่ หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ลงมาสิ ลงมาสิ ไอ้นี่ ไอ้นี่เห็น เฮ้ย เฮ้ย อ่าบรา ไม่เป็นไร <laughs> ฉันมีอีกชีวิตหนึ่ง ฉันชนะแน่ ไม่หรอก ไม่อยากจะชนะ ไม่อยากจะรอดเลยแหละ อย่าเห็นเลยขอร้องอย่าปาระเบิดด้วย เชี่ยหลอดด้านล่างจะเต็มละ ต้องรีบ ต้องรีบ ต้องรีบแล้ว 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 <laughs> กูจะอยู่ห้องนี้ มันถึงแม้มันจะไม่เหมาะก็เถอะ <laughs> ฉันจะอยู่ห้องนี้ถึงแม้จะไม่เหมาะ เออสปอนกันเรื่อยๆ จะได้มีคน จะมีคนซ่อนกันเยอะ <gasps> เอ้ยเอ้ยอย่าเห็นเราก่อนสิ นายต้องเอาคนนั้นก่อน แกไม่เนียนเลย เฮ้ย เฮ้ย กูเจอคนนี้อีกแล้ว ไม่ อะไรนี่จ้า ว้าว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 มีคนยิงกูละ เฮ้ย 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 คนเดิมนี่ดีกว่า กูจำได้ เสื้อมัน เสื้อมัน โอ้โหโอ้เฮ้ย เออกลายเป็นสัตว์ด้วยซะ โอ้โอ้ that's a pretty cool เออ ยิงมันนั่นแหละ ยิงมันให้ตายเลย ย้ายมาเหลือ กูรอ รอด รอดแล้ว โอ้โหกลายเป็นนี่หมดเลยอ่ะอาชีไม่มีใครเห็นหรอกเอานั่นแหละ เออ เอามัน เอามัน เออ นั่นจะยิงให้มันตายอย่าเผลอยิงกูแล้วกัน เฮ้ย ออกไปเถอะ กูขอร้อง เออ ออกเกมไปเลย เออ ไม่เห็นก็หรอกนะ เจ้าน่ะ ได้ตายไปแล้วนะ ไม่มีใครเห็นหรอกตรงนี้เนียนที่สุด ตอนนี้ hunter แค่สาม ตื่นเต้นจะหมดเวลาอยู่แล้วอะ ห้ามตายเลย ก็ไม่รอด โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น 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 เฮ้ย กลายเป็นหมาหมดเลยกูชนะกูต้องชนะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ yes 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 yeah อ่ะฉันชนะไหม ฉันชนะสิ yeah ใช่ฉันแป๊บนึงเฮ้ย
What are you doing? Ew.
โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ โอเคนะ ผมไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย โอ้ย วันนี้เล่นไม่ชนะสักตางเลย